ขออันนี้ก่อนขออันนี้ก่อน
เข้าพอร์ต
โอ้ my god ใครอ่ะสองคนเลยอ่ะ เจ็บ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 
ตั้งค่าเมาส์นะ
ยังตามมาอีกเหรอ
มันเกิดมาเอน่ะ เจอกันครั้งแรก
ไม่ไหวเหมือนกัน
รู้สึกดีค่ะรู้สึกสโลว์มากเลย
โอ้โห
Oh my god
นี่นัวจริงค่ะ
เราแบบ
เดี๋ยวไม่รู้ไม่กี่แน่รู้ไม่
นัวจริงๆเอออันนี้ใครอันนี้ใคร
เออถ้าเรากดย่อนี่คือเรานะ
อ๋อคุณเมย์แกโอเค
ย่อย่ออยู่ย่ออยู่ย่ออยู่
ไปด้วยกัน
นี่นี่นี่
กัน
อุ้ยอย่ายิง
ระวังหลังด้วย
โอ้ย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 
อุ้ยระวังโดนยิงระวังยิงกันเองนะระวัง
พี่นี่คุณยืน
เราเองเราเอง
ไม่อยู่กันอย่างนี้เหรอ
เจ็บมาก
เดี๋ยวนี้บอกโอดินไงเดี๋ยวบอกโอดิน
โอดิน
บอกโอดิน
โอดิน ไปไปทุกคนถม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 
โถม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 
ถมถมถม อุ้ยเต็มขาเต็มตัวเลยเลือดเหลือสาม
ต้องยิงคนข้างหน้า
ระวังยิงพวกกันเอ้ย
ขอขอขอดิ
มันหายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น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 
สีน้ำเงินเกียรติอยู่ทางไหน
ใครอ่ะ
ที่ที่ผ่านมาไม่เห็น
ใครอ่ะคนนั้นใครอ่ะ
ใคร
ย่อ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 มิกิมิกิถือ snipe มิกิถือ snipe
มิกี่ถือ snipe
อยู่
อุ้ย ใจด้านหลัง
นู่นเหรอ
คนนี้ใครคะนี่ใครนี่ใคร
ย่อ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 เราเองย่อย่อเราเอง
อุ้ยโอ้โห
เขายิงเขายิงอยู่
ดาวมิกี้อยู่อยากขึ้นไปตรงแต่ขึ้น
จริงเลยผมทำ damage ให้แล้ว
เจ็บเจ็บ
ทำ damage ให้แล้ว
มา
มาให้หมดมาให้หมด
เราเองเราเองเราเอง
มีใครสนใจ มีใครสนใจ
โอ้ยโอ้ยอยู่ A อยู่ A ฮะอยู่ A
อยู่ A อยู่ A ผมบอกแล้วผมอยู่ A
อยู่ A ใช่ไหมอ๋อต้องเดินกลับ
ไม่น่าเดินนั่นไง
โอ้โห
โหหน้านิดเดียวเอง
แล้วออกไปยังไงเนี่ย
โอ้โห สะดุดสะดุด
เอ้ยนั่นแหละ
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้
โอ้ my god
โอ้วิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ขอโทษค่ะ
โอ้โหปืน
ทางไหนนะอุ้ยทางนั้น
ตามล่า
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวมีคนดี
เข้าเลย
ตามล่าเลย
ด้านหลังขี่ด้านหลัง
ผมก็ได้
ที่ไหนกัน
เราเองเรา
เก็บไฮไลท์ไว้เลย
โอ้ย
ไว้
ต้องไฮไลท์แล้วแหละคือบอกว่า
เสียงที่ดูสะใจมากเลย
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
นี่ขนาดลุมนะ
เฮ้ยคนหนีคนหนีอย่าอย่าเข้าไปนะอย่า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 เข้าไปอย่าเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปคนอื่นตามนะ
ไม่ไม่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
fan art ตอน fan art ตอน
ไม่อยู่ไม่อยู่
เออ
มองด้านหลัง
เรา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 
โอ้เลือดเหลือสิบเลย
อุ้ยโศกนาฏกรรม
คุณมิกกี้อยู่ไหนเนี่ย
ระวัง
คุณมิกกี้อยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย
ไม่อยู่เอ
อย่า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 
คนถือมีดนี่ฉันนะ
ตายอยู่ตรงนี้
สวัสดีตัวฉันอีกคน
แย่มาก
โอ้ my god ชนะแล้วล่ะคุณมิกกี้แบบ
โอ้ย
เขาถือ
สนุกเขาแหละ
ก็คือกดกด control จนนิ้วจนนิ้วจะเคล็ดแล้วล่ะอีกนิดนึงอ่ะ
กดมาไส้อุ้ยอุ้ยโกโปโชมาเจอ